วันนี้อลีเข้าครัวอีกแล้วค่ะทุกคนทุกคนมาทำเมนูฉู่ฉี่กากหมู
จะพา
เมนูของแถมจากการทำน้ำมันหมูเอาไว้ใช้เองวิธีการทำแบบง่ายๆทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่บอกเลยค่ะ
เป็น
เข้ากันเข้ากันสุดๆ มาถึงเราก็หั่นเป็นตัวใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงเลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบทานเผ็ดแล้วก็จะใช้เป็นพริกจินดาแดงก็ไม่ว่ากันค่ะ
ส่วนนี้ก็คือหนังหมูที่ออลี่ได้มาค่ะทุกคนจะเลือกเป็นเนื้อแบบแน่นๆแล้วเอามาเจียวก็จะได้เหลือกากหมูของเราแบบเยอะๆ หั่นสไลด์ตามยาวตามเนื้อหมูเลยค่ะ จะใช้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะทุกคนค่ะ เมื่อหั่นเป็นเส้นๆเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาซอยเป็นลูกเต๋ากัน อย่าซอยชิ้นเล็กจนเกินไปนะ พอเวลาเราเอาไปเจียวแล้วอะค่ะ ตัวกากหมูของเราอาจจะเล็กลงได้เวลาเราเอาไปทำฉู่ฉี่อะค่ะ
เวลา
หรือว่าเอามากัดแล้วอะมันอาจจะแข็งได้นะ ระหว่างนั้นเราก็นำมาเจียวได้เลยค่ะ ขั้นตอนการเจียวกากหมูของเราก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่อยๆเคี่ยวตัวเนื้อหมูไปเรื่อยๆสังเกตได้ว่าตัวเนื้อหมูจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแล้วเนาะ
ใช้ นะ น้ำที่ใส่ลงไปก็จะค่อยๆหายไป
ตัวน้ำมันของหมูก็จะค่อยๆไหลออกมาแทน ต้องคนตลอดก็ได้นะคะ แต่ว่าหมั่นคนพลิกซ้ายพลิกขวา ตัวมันหมูของเรานั้นจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ จากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน กากหมูของเราก็จะค่อยๆเริ่มหดไปเรื่อยๆ ระหว่างเคี่ยวเนี่ยถ้าฟองมันหมดแสดงว่าไม่มีแล้วนะคะสำหรับน้ำมันหมูอยู่ในตัวกากหมู เราก็ช้อนทุกอย่างออกมากรองให้เรียบร้อย แล้วก็มาทำฉู่ฉี่กากหมูกันเลย น้ำมันหมูที่เราได้นำมาใส่กระทะค่ะ ต่อมาด้วยใส่พริกแกงเผ็ดไปอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแอะแอะแอะถ้าใครชอบทานเผ็ดจะเพิ่มก็ได้นะคะ ผัดผัดคั่วคั่วให้พริกแกงมีกลิ่นหอม เมนูนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะคะ ที่ทานแล้วแบบข้าวหมดหม้อเลยอะทุกคน ด้วยความหอมของเครื่องพริกแกงที่เราผัดไป กากหมูเจียวร้อนๆก็ลงกระทะ จากนั้นก็ค่อยๆผัดให้ตัวเนื้อพริกแกงของเรานั้นเข้าไปในกากหมู วิธีทำบอกเลยค่ะไม่ยุ่งยาก ค่อยๆผัดให้ตัวเนื้อพริกแกงเข้าไปในกากหมูแค่นั้นเองค่ะทุกคนอันนี้จะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการผัดนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยตัวพริกแกงมันอาจจะไหม้ได้ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสอีกสักนิดหน่อย ผัดผัดคั่วคั่วอีกสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปอีกสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ฉู่ฉี่นี่ต้องเผ็ดนำหวานตาม ติดเค็มนิดหน่อยอันนี้อร่อยใช้ได้เลยจ้า เพิ่มความนัวด้วยซอสหอยนางรมอีกสักประมาณช้อนโต๊ะ สังเกตได้ว่าจะมีน้ำออกมาแล้วใช่ไหมคะคราวนี้เราก็จะค่อยๆคนให้น้ำมันเหือดลงไปเลยค่ะ พอน้ำมันเหือดแล้วเนี่ยตัวน้ำของเราก็จะซึมเข้าไปในกากหมู เมื่อคั่วทุกอย่างให้น้ำเหือดเรียบร้อยแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดง โรยด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยอีกสักหน่อย คั่วคั่วโคเรโคเรอีกสักเล็กน้อย ผัดให้ทุกอย่างพอสุกให้เข้ากันค่ะ ลองชิมรสชาติสักหน่อยนึงว่ารสชาติใช้ได้หรือยัง อันนี้จะผัดให้แห้งเลยนะคะทุกคน พอเวลาเอามาทานแล้วหนังหมูมันจะกรอบค่ะ และเราก็นำมาตักใส่จาน เสิร์ฟพร้อมรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ฉู่ฉี่กากหมู เมนูของแถมที่ได้จากการเจียวน้ำมันหมูเอาไว้ใช้ทำกับข้าว ใครที่อยากลองทำเมนูนี้ดู ลองเอาสูตรอลีไปทำดูได้นะคะ รับรองว่าจะอร่อยติดใจทานเข้าไปแล้วข้าวหมดจานอย่างแน่นอนค่ะทุกคนอลีขอตัวไปทานข้าวก่อนนะ